ครับนี่ครับ อ่ะสทนี่สทก้าวเวานี่สทมหาชนนั่นนี่เออ เออเพราะว่าโดยเฉพาะสทกาเวานี่ นี่ทำทำ เอ็ม โอ ยู กับ กับอดีตผอแล้วเออว่าจะ ทำรูปปั้นสทกาเวานี่ ขนาดเปเล่เตะบอลเก่งๆยังไม่มีรูปปั้นที่ประเทศบราซิลนะ แต่ว่าสทกาเวานี่จะได้มีรูปปั้นที่โรงโรงเรียนนี้แหละ ไม่รู้ล่ะใครมาเป็นผอถ้าถูกช่วงกาเวานิพพานก็จะได้ทำรูปปั้น นิพพานอาจารย์สากลรู้อยู่เนาะ ครับนี่ เพราะว่าสทกาเวาทำ เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วจะสร้างรูปปั้นเอาตรงทางเข้านี่แหละผมรู้แล้ว ครับ คลองศรีนี่ทีมเสือเฒ่าบอกว่าจะมาแก้แค้นทีมทนายต่ายนี่
กองหน้ากอง
เออ
เบอร์เก้านี่วาที่
เออแต่อยู่โรงเรียนชุมพลนี่เอาประธานสุทินไปก็ยังไม่ไม่ได้แชมป์นะเนี่ยต้องเอาสมชายบอกแล้ว
เบอร์เก้านี่ว่าที่ว่าที่พี่ชายนายกสส ว่าที่นายกเมือง
ครับหมายเลขเก้า เสื้อสีเหลืองนี่แหละเสียตุ้ยสุริยะศรีตบุตรนี่แหละผู้มีส่วนผลักดันให้สนามกีฬาแห่งนี้เจริญขึ้นมา แล้วก็ เสียตุ้ยนี่เป็นพี่ชายของนายกเทศบาลเมืองโพนพิสัยนะครับ แล้วก็เป็นพี่ชายของสส ยุทธนาสิตบุตรพรรคประชารัฐนี่มีสสห้าคนนะครับนี่จังหวัดหนองคายสองคนเลยนะครับถือว่าไม่ธรรมดาอืม อืมแต่ว่าประธานต่ายจะไปตั้งพรรคที่ห้าสิบสามนะครับพรรคเสรีความรัก <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นนะ <laughs> เออนโยบายให้เอาเมียสี่ <laughs> ผัวสามมันหมดทนายต่าย ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องสมชายครัวสองนาง แล้วก็ถ้า เฟซบุ๊ก ก็สมชายบุญชัยถ้า YouTube ก็ไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับฉุดมือหลานประสานมือแฟน ครับมาดูนะครับมาดูผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นโมเดลเป็นต้นแบบ นี่ นี่ อ่า ครับเออหมอนทองมีตั้งสี่หมื่นคนดูนี่แบ่งมาให้อาวุโสโพธิสัยสักสี่ร้อยคนก็พอแล้ว เออ ขนาดชนาทิพย์เตะนี่ยังขายบัตรได้เจ็ดร้อยบัตรนี่คนมาดูแค่ห้าร้อยบัตรโอ้ สงกรานต์พาคินมาแล้วนะครับนี่ครูโก้นี่โอ้แกว่าจะแขวนสตาร์ทนี่หมายเลขสิบนี่ห้าสิบห้าปีเก่งที่สุดในหนองคายคนนี้แหละแต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่ามีช่วงหนึ่งแกแพ้สี่ไฟติดเลยนะครับนี่ครูโก้นี่ เออ วันนั้นทนายต่ายเอาแต่คนแก่มาอยู่นะครับเดี๋ยวแกแพ้สี่ไฟติด อืม อันวันนี้ก็ดูสทกาวาวแล้วนั่งข้างผมนี่ก็แพ้มาสี่ไฟติดแล้วนะนี่ เออถ้าเป็นมวยก็หลักหายนะครับนี่ไม่มีคนลงเดิมพันละแพ้เยอะ แต่ว่าครูโก้แกไปแก้ได้ครับสองครั้งหลังครับไปชนะ เอาครับจับตามองจ้องตาดูนะครับอย่ากระพริบตาต่อจากนี้นี่คือนายกแสงนะครับนี่ต่อให้ครูโก้นะครับเป็นครูกีฬาโรงเรียนชุมพลโอ้โหนี่นายกแสงว่าผมก็เลยหลงละว่ามันคือกันครับ นี่ทนายตายนะครับทนายตายทนายตายนี่ อนาคตจะตั้ง ชมรมช่วยเหลือหญิงสวยอาชญากรลุ่มแม่น้ำโขงนะครับนี่ทนายตายจะตั้งชมรมนี้นะครับเออจะช่วยแต่ผู้หญิงสวยลุ่มแม่น้ำโขงมีปัญหาอืมให้แข่งอัจฉริยะหรือว่าทนายตั้ม <laughs> นี่ทนายตายนะครับนี่เอ้ยนี่เอา เอาจันเจ้าเอาจันเจ้าเลี้ยงบอลห่างตัวนี่เอาวิชากองสีมาใช้นะครับ เอาเบียกเบียกเด้อซี่โค้งห่างนี่ผู้เฒ่าสามเดือนเหมือนเนี้ยเออ เราเล่นกันสนุกสนานให้มันหลั่งแต่สารอินดอร์ฟินเออสารที่มีความสุขนี่ดูลีลาท่านนายก นี่สงกรานต์พาคินนี่ห้าสิบห้าปีเก่งที่สุดในหนองคายอันนี้จากการให้คะแนนของสมชายนะครับ
แต่อย่าแพ้แต่อย่าแพ้ของสี
เออ ก้าวเบาในเข้าที่สองก้าวเบา
ของสีอันดับหนึ่ง
เออครับ นี่ครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับทีมเสื้อสีเหลืองนี่เกียรติประวัติยาวเฟื้อยเลยนะครับต้อง ต้องจอดรถคุยกันเลยนะครับ แชมป์ปราบพ่อปีหกสองครับครองแชมป์มาจนปัจจุบันนะครับ เออปีหกสองไปเตะได้แชมป์ปีหกสามไปเตะก็ได้แชมป์หลังจากนั้นเขาไม่จัดก็ก็ถือว่ายังเป็นแชมป์อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มีการ แต่ว่าเดือนมีนาไม่รู้ว่าเขาจะจัดหรือเปล่านะครับงานงานใหญ่นะครับงานอนุสาวรีย์ปราบห่อ ทีมเสียตุ้ยทนายตายนี่แหละกับทีมพวกผมนี่แหละเป็นแชมป์ตั้งแต่ปีหกสองโอ้โดนเติบอยู่เนี่ย หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก ก็ถือว่าเป็นแชมป์มาเก้าปี <laughs> แชมป์งานอนุสาวรีย์ปราบห่อและที่สำคัญนี่ฟุตบอลนานาชาติครั้งที่หนึ่ง ทีม การท่าเรือมาเลยนะครับทีมชาติไทยนี่แหละแล้วก็ทีมชาติเวียดนามมาสองทีมทีมชาติลาวมาสองเหวียนมันลุกก็มามาเพเสียตุ้ยนี่แหละ ถ้วยยังอยู่อยู่บ่เสียตุ้ยถ้วยชุดน่ะนะ ถ้วยอยู่บ้านเสียตุ้ยนะ เออไม่ธรรมดานะเสื้อเหลืองนี่ เหวียนวันดุก แล้วก็ทีมชาติไทยมาสู้ทีมคนที่ใส่ไม่ได้แต่ว่าได้แชมป์วันนั้นโดยการเตะลูกโทษอย่างเดียวยิงลูกโทษจนได้แชมป์นะครับ โอ้ผมก็ยังตกใจเลย อืมแต่ว่าพักหลังนี่ก็แตกไปหลายทีมก็เริ่มแผ่วไป ครับนี่ ครับ เอ็กกาบอกท่านประหลัดไหนมาเตะ
บอกกบ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่บ้านเรานี่แหละย้ายมาบ้านเรา
ไม่ได้ลงไหมตอนนี้
ลง
เบอร์ไหน ไหน ครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาชมนะครับมาดูผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ที่เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างโอ้ดูการดูดบอลของทนายต่ายนะครับแม่ skill ทักษะไม่ธรรมดาเอาเสียตุ้ยนะครับวิ่งไวมากครับดูการล็อกบอลเออดู ไว <laughs> เออ ครับ ดีครับ ดูว่ากองสีจะผ่านอ่า พี่อูดเป็นอะไรฮะ ครับนี่ดูครับดูพอพอชาตรีกับเลขาเลขาโอ้โห โอ้ โอ้กองสีกองสีกองหน้าแล้วกองหน้าแล้วกองหน้าแล้วโอ้ยกองสีโอ้ย น่าจะเลี้ยงไปอีกสักสองเก้านะครับโอ้ยกองสีเออถือว่ากองสีพัฒนาขึ้นแล้วนะนี่นี่ปกตินี่วิ่งไปทันบอลนี่ถือว่าถือว่าถือว่า advance แล้ว up skill เอ้ย skill ทักษะดีแล้ว เอาเอาดู ดูเสื้อสีเหลืองนี่น่าจะเดินเล่นนะครับเพราะว่าวิ่งไม่ไว นี่ดูประธานตายยิงไกลไม่ต้องห่วง อืม เอาจะเบิ้ม นี่ เออนี่ นี่มาลาโดน่าโพธิสัยนี่หมายเลขยี่สิบสี่นี่นี่ นี่แกมาเตะบอลสามปีผมไม่เคยเห็นแกล้มสักทีเลยนี่หมายเลขยี่สิบสี่นี่เออ เออการทรงตัว balance ตัวนี่ดีมากหมายเลขยี่สิบสี่นี่ไม่เคยเห็นล้ม แต่ว่าประธานสุทธินี่มาเตะบอลนี่ผมมีโควต้าให้ล้มเก้าครั้งบางทีก็ล้มเกิน <laughs> ครับ ก็ วงการกีฬาโพธิสัยคงจะคึกคักละไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหน เพราะว่าผมยินดีกับ เสียตุ้ยนะครับ กาเบาครับเสียตุ้ยก็เป็นพี่ชายของ นายกเมืองแล้วก็เป็นพี่ชายของสส ผมดูข่าวแล้วผมดีใจเลยนะครับเห็น ยุทธนาเดินเข้าพรรคภูมิใจไทย เดินตามหลังตีนุชไปเอาดูลีลาลีลา ทนายตายกะว่าจะส่งให้เสียตุ้ย โอ้ครับยินดีต้อนรับเสียดุกนะครับเสียดุก ผู้จัดการ ช้างไทยวัสดุนะครับนี่ผมก็ไปอุดหนุนร้านเสียดุกประจำนะครับช้างไทยวัสดุนะครับนี่ตัวเล็กๆข้างผมนี่แหละรูปหล่อ แกมาปั๊บผมหล่อไปอยู่อันดับสองเลย อ่านี่ดูเลขานะครับนี่ ดูครูโก้ห้าสิบห้าปีเก่งที่สุดในหนองคายเออ
อ๋อยังยังเอา
โก้นะครับนี่ อืม อืมดูครับเอาดู ออฟไซด์ครับออฟไซด์ครับแม่ครับขอบคุณท่านกรรมการสากลนะครับท่านก็เป็นข้าราชการครูบำนาญหกสิบสามปี ในอดีตท่านก็เป็นนักมวยดังเลยนะครับนกเล็กแสงฤทธิ์ค่ายของพ่อตาล้านวิเชียรนะครับอืมเพราะว่า ในอดีตนี้ ค่ายแสงฤทธิ์หนองคายนี่ดังมากเลยนะครับเป็นต่อยระดับเดิมพันเป็นล้านนะครับกรุงเทพ อ่านี่ครูโป้นะครับนี่ ผมเป็นครูโป้นี่ผมจะลาออกจากครูเลยแล้วก็จะไปจ้างโค้ชมาสอนวิชาเต้นไมเคิลแจ็คสันนี่ผมจะทำยอดไลค์ให้มันได้เดือนละหกเจ็ดแสนเพราะว่าหุ่นแกดี อ่า อันนี้ครูโก้ ดูโอ้ โอ้ระวังหน้าผากต่ำกันนะ เออดีอยู่ผมเอาพลาสเตอร์ติดรถมาอยู่ดูครับดู โอ้โห โอ้ดี ใครกับเบอร์สิบหก
ปอกบปอทวัชชัย
ฮะ ครับหมายเลขสิบหก สตาร์ทสีส้มนี่ท่านปลัดนะครับนี่ปอกบนะครับนี่ นี่ดูโอ้โหหลอกสวยเลยนะครับโอ้โห โอ้ แม่เจ้าเก่งสี่สิบห้าปีจะให้คนหกสิบแปดหลอก ครับนี่ ใครได้ยินได้ฟังก็ โฆษณาประชาสัมพันธ์ต่อๆไปครับว่าวันนี้มีฟุตบอลแข่งขันวันวาเลนไทน์อ่าครับ เอาครับ เอารถด่วนเลยครับกองสีครับดู skill เลยนะครับนี่นี่พัฒนาแล้วเออ ถ้าเป็นรถก็ ไมโนเซนแล้วดูโอ้ยจันเจ้าบูโท เอาจันเจ้า โอ้ เออ โอ้ห้าสิบกว่านี่แพ้คนอายุหกสิบกว่าเนี่ย ครับดูครับเสียตุ้ยนานๆมาจะวิ่งไปหรือเปล่าท่านนายตายเห็นเสียตุ้ยไหมเออ ไม่ได้เสียตุ้ยพลิกแล้วพลิกโอ้โหโอ้ย เสียตุ้ยวิ่งไปแล้วประธานสุทินดึงคืนหลัง เออนี่วิชาครูชาตินะเนี่ย เออ เสียติ้วตุ้ยเราเรียนเป่าหาเทือแล้วก็จะเป่าปากตัว เออ ออกตัวแต่ละเทือว่าแม่นนั่น เอฟ สามสิบห้าเว้ยเออ เออ เอฟ สามสิบห้าเนี่ยล่องหนนะเออ เข้าประเทศเวเนซุเอลานี่ได้นะ เอฟ สามสิบห้านี่อืม นี่ครับเราเกิดประเทศไทยใกล้แม่น้ำโขงผมว่ามีความสุขแล้ว ไม่มีภัยธรรมชาติอะไรไม่มีสงครามดูครับดูสายตะขอนะครับสายตะขอนี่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 อืม โดยเฉพาะเจ้าอันนี่ นี่เดี๋ยวนายอำเภอจะแต่งตั้งตำแหน่งพิเศษให้เพราะว่าแกไป ไปตรวจเออดีไปตรวจดีตาม ห้องอาหารนี่ <laughs> เออ ครับนี่ครับ ดูลีลาผอโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ่าดูครับนี่ โอ้ โอ้โหดูดูสอทออู้นี่ถ้าเป็นรถก็ประเภทแปดสูบนะครับนี่ดูครับนี่ใหญ่ครับกินน้ำมัน เออ เออ เออเห็นไหม เออรถสี่สูบนี่ต้องสลับไปเลยเจอแปดสูบ อืม อืม เสื้อเหลืองนี่วิ่งไม่ไวนะครับเออเคาะบอลตามช่องเออมีไวแต่เสียตุ้ยคนเดียวนี่แหละความหวังของหมู่บ้าน อ่าเสียตุ้ยครับเสียตุ้ยรอแล้วครับจะถึงเสียตุ้ยหรือเปล่า เออ เสียตุ้ยนี่โอ้ยว้าวเอาทนายตายเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงขึ้นไปโอ้โห โอ้โหเอายิงแล้วต้องกรอบไปโอ้ยมันมันมัน ดินตรงนั้นมันสูงนะนี่โอ้ยไปยิงจกพื้นเออจกดินจกดิน เอาเป็นไงครูโก้ เออเนี่ยเอาเอาน้ำแข็งประคบ ครับก็ผมเท่าที่ผมดูก็ขอบคุณทั้งสองทีมนะครับ เล่นกันแบบ fair play อืมเอาไม่ไหวก็พักโอ้อันตราย สำรองมีบ่ล่ะ ให้จะเนี่ยเราลงแผนหน่อย บอกเอออ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูคลิปหน้าต่อ